ข้อมูลความรู้เขายังไม่ค่อยได้แน่นมากมายเท่าไหร่นะครับ แต่เขามีใจรักในนกหงส์หยกนะครับ เริ่มต้นก็ศึกษาหาข้อมูลในโลกออนไลน์ครับ แล้วก็ขายเลยครับ โพสต์ขาย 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 มาถึงทุกวันนี้ ยังไม่ถึงปีครับ สร้างรายได้แล้วครับ เดือนละ10,000 กว่าบาทนะครับ ด้วยบุคลิกที่เป็นกันเองนะครับ อธิบายแบบบ้านๆสบายๆนะครับ แต่สร้างรายได้ของจริงครับอันนี้ ฝากกดแชร์และฝากกดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนกสปอร์ต Channel นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับน้องตีครับ รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง แต่ที่แน่ๆ ขายได้เงินจริงๆนะครับ ติดตามด้วยนะครับ ก่อน
ครับ
แล้วหงส์หยกอ่ะเลี้ยงมานานยัง
หงส์หยกเพิ่งจะเริ่มเลี้ยงได้ประมาณ6-7 เดือนครับ
นี่นะครับ นี่นะครับ เติบโตอย่างรวดเร็วด้วยความรักและความชื่นชอบ สาะแสวงหา
ซื้อตามแถวละแวกบ้านครับ คือตอน บ้านๆนะครับชาวบ้านเขาไม่ค่อยรู้อะไรเงี้ยผมนำเข้ามาตัวหนึ่งก็หลักร้อยอะครับ คือไม่ได้ตามกระแสถึงกับขนาดช่วยอะไรหลายๆอย่างครับช่วย
เริ่มเลี้ยงใหม่ๆนะครับ ตีก็บอกว่าก็ทะลุหมื่นแล้วนะ
ครับ
ทะลุหมื่นต่อเดือนแล้วนี่ขนาดเพิ่งเริ่มเลี้ยงนะครับ นี่ครับ งานอดิเรกที่สร้างรายได้นะครับ ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับสำหรับน้องตีนะครับ จากความชื่นชอบจากความรักที่มีต่อ นกหงส์หยก พัฒนามาอยู่ตลอดลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆนะครับ
ถ้าเฮียอยากได้
ตีเรื่องความรู้ต่างๆอาจจะ ยังไม่ถึงขั้นแบบซูเปอร์ มืออาชีพที่รู้เรื่องสีสันต่างๆอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้คือด้วยในสายตาและค่อยๆพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ
นี่เป็นนกตัวผู้ครับ ด้วยสีหลังเขาจะมีเคลือบมันม่วงเคลือบเขียวครับเป็นม่วงแบบ โกลเด้นครับ Golden น่าจะ FBT ครับ Golden FBT
สีเป็นไง
มันเหลืองครับเหลือง ตั้งแต่หัวเคลือบมายันหลังครับแล้วก็ปลายปีกเทา แล้วก็สีตัวเป็นสองสีครับ สีตัวเป็นฟ้าอมเขียวปลายหางเทา
นี่ครับ
ครับ เหมาะไปทำเรนโบว์ครับพูดง่ายๆมัน
วัตถุดิบเรนโบว์เลยนะ
วัตถุดิบเรนโบว์ครับรอลูกอยู่ครับนี่ ด้วยหน้าอกเป็นสองสีแบ่งกันชัดเจนครับ
อืม
คือสีเขาสอง ข้างบนจะเป็นเขียวข้างล่างจะเป็นฟ้า ปลายหางจะเป็นเหลืองแล้วก็มีบีเทาติดแซม มาเป็นนกสี รอลูกละลูก ไข่7 ใบลูกออก3เนี่ยตอนนี้รอลุ้นลูกว่า ฝ่ายกับแม่ได้หลุดเรนโบว์จะเป็นยังไงครับ รอชมครับเดี๋ยวผมจะเอาลูกมา
อืม
โพสให้ดูครับ
ได้ลูกมาไงก็
เริ่มแรกเลี้ยงไก่มาก่อน
เลี้ยง เลยฮะเลี้ยงไก่มาก่อน
ครับ ครับ
แล้วหงส์หยกอ่ะเลี้ยงมานานยัง
หงส์หยกเพิ่งจะเริ่มเลี้ยงได้ประมาณ 6-7 เดือนครับ
6-7 เดือน
ครับ
อ๋อ แล้ว6-7 เดือนนี้เลี้ยงนี่ก็คือแบบเลี้ยงยังไงครับเอาเข้ามาหรือว่าพัฒนามาแบบไหนเนี่ย
คือผมนำเข้านกสายธรรมดามาก่อนครับแล้วก็มาศึกษาหาความรู้ครับว่า เขาเล่นนกสีหวานเขาเล่นกันแบบไหนอะไรแบบไหนก็นำเข้ามาตั้งแต่สแปงโกลเด้นสแปงหน้าเหลืองรุ่นแรกๆที่ผมนำเข้ามา
อืม นะ ซื้อเข้านี่ซื้อเข้าจากไหนครับดูจากในเฟซป่ะหรือวิ่งไปซื้อป่ะหรือว่าดูละแวกแถวนี้
คือผมซื้อตามแถวละแวกบ้านครับ
ฮะ
คือตอน บ้านๆนะครับชาวบ้านเขาไม่ค่อยรู้อะไรเงี้ยผมนำเข้ามาตัวหนึ่งก็หลักร้อยอะครับ
อืม อื
คือไม่ได้ตามกระแสถึงกับขนาด
ม
ไปวิ่งซื้อราคานกแพงๆคือผมซื้อนกบ้านๆแต่ราคาแต่ด้วยคุณภาพนกมันไม่บ้านครับ
ครับ อืม
คือด้วยสีสันที่ผม
นะ
ไปเห็นถูกต้อง ต้องตาต้องใจผมก็นำเข้ามาคือราคาไหวผมสู้ ราคาไม่ไหวผมก็ขอลดนิดนึง
อืม
ผมมองตรงนี้ครับคือด้วยสีด้วยอะไรมันแต่ละตัว แล้วก็พรรคพวกแบ่งมาให้เพาะให้พัฒนาครับคือ แบ่งกันเหมือนพี่น้องอะครับแบ่งกันมาเลี้ยงมาเพาะมาพัฒนา เขาชอบเราเราชอบเขา ผมก็แบ่งให้ตลอด
เปลี่ยนสายแบ่งสายกันเล่นๆอ่า
แบ่งสายกันเล่นกันตลอดครับ
ครับอืม
ครับคือใครชอบแบบไหนเราชอบแบบเขา คือ เราชอบของเขาเขาชอบของเรา ก็แบ่งกัน แบบนี้ครับก็เป็นเย็นมันเหมือนโกลเด้นนะเป็นโกลเด้นนะครับเป็น เพราะว่าโกลเด้นลายหยาบครับ เพราะหลังเขาหยาบ
อื
แล้วตัวเป็นม่วงแดงครับ ม่วงอมแดงเลยครับ หลังสวยมาก เป็นพ่อนกที่เก่าแก่ที่สุดในฟาร์มนะครับ ตัวนี้มีอายุก็ร่วมๆ2 ขวบแล้วครับ
อ๋อประมาณแบบ เริ่มเลี้ยงมาตัวนี้น่าจะเป็นแบบทำให้อยากจะเริ่มเลี้ยงนกหงส์หยกต่อไปเรื่อยๆ
ตัวนี้เป็น ตัวจุดเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้เป็นนกจุดเริ่มต้นครับ และเป็นตัวห่วงมากครับ ตัวนี้ด้วยปีกครับเขาครับ ปีกเขามีเคลือบเหลืองมีควบม่วงครับ เป็นดำเคลือบม่วง ปลายปีก เป็นเหลืองครับ เคลือบแล้วก็ตัวโปงปีก มีสีที่เคลือบม่วงครับ แล้วก็ ด้วยปลายปีกหางด้วยอะไรมันเหลืองครับ มันพิเศษอะผมมองว่ามันพิเศษสำหรับที่ฟาร์มผมนะ ผมมองตรงนี้ครับ หน้าเขาชัดเจนมาก
ส่วนตัวนี้
เป็น clear wing ครับ golden clear wing ครับ clear wing เป็น golden clear wing ผมก็ไม่เจนเรื่องสีเท่าไหร่ ครับ อีกข้างมันเป็น ปลายปีกแล้วก็ด้วยตัวเป็นแฟนซีครับ แล้วก็ ครับ แล้วก็
และอีกปีกข้างหนึ่งมีลาย
อีกข้างมีลายครับ เป็น clear wing ครับ Clear wing เป็น dilute ครับ เป็น dilute ไม่ด้วยซิกแพคแก้มมันบางๆ เป็นอาจจะเป็น dilute ไม่ dilute ก็ clear wing ครับ
งงสิงงสิตัวนี้นะครับเปิดไว้เกือบหมื่นนะครับแต่ก็ปิดการขายไปแล้วราคาเท่าไหร่ไปสืบเอาเองนะครับเดี๋ยวไปดูการพัฒนานะครับว่าเขาอยากจะพัฒนาไปทางทิศทางไหนนะครับสำหรับน้องตีฟาร์มแห่งนี้ครับ
ทำ เรนโบว์ ในแบบที่เมืองนอกเขาไม่ทำกัน คือ เป็นเรนโบว์สีเข้มที่ไม่อ่อนแต่เป็นตาแดงครับ แล้วก็จะเป็นพวก recessive พวก recessive พวก clear wing พวกอะไรพวกนี้ครับ คือผมต้องการทำให้มันแปลกใหม่ครับ คือ ให้มันดูแบบมีความ
เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองครับ คืออยากพัฒนาสายหนึ่งครับ คือเพื่อนๆมาแบ่งปันก็ได้ แต่ตอนนี้ผมขอเวลาทำก่อน เพราะว่าด้วยตอนนี้วัตถุดิบยังมีไม่มากพอครับ คือ แล้วก็ด้วยอะไรหลายๆอย่างครับ คือมันยังไม่ลงตัวมากเท่าไหร่ครับ คือ ผมก็หาเก็บหาทำมาเรื่อยๆครับ ด้วย แต่ด้วยตอนนี้วัตถุดิบมันก็เริ่มพอมีครับ อยากนำเข้าฟอลโล่สักฝูงหนึ่ง ในใจ เพราะว่า จะเอามาทำเป็นวัตถุดิบอะไรหลายๆอย่างครับ มันหลายๆจินตนาการนะครับแล้วแต่คน คือเราชอบแบบไหนเราทำแบบนั้น เข้ามาศึกษาเข้ามาอะไรเข้ามาได้หมดนะครับ ผมยินดีครับ ยินดีที่แนะนำยินดีที่ร่วมพัฒนาครับ คืออยาก พัฒนาหลายๆอย่างนะครับ ที่แบบ บ้านเรายังไม่มีเมืองนอกยังไม่มีครับ คือ แต่ด้วยตอนนี้คือวัตถุดิบผมยังไม่พอ อะไรด้วยปัจจัยอะไรหลายๆอย่างครับ คือต้องรอหน่อย แต่ถ้าเพื่อนๆอยากเข้ามาดูว่าผมตอนนี้ผมกำลังทำอะไรอยู่ เกี่ยวกับนกหงส์หยกตัวเล็กๆในบ้านในฟาร์มผม ผมยินดีครับ เข้ามาดูได้ครับ
ครับ
หรือถ้าอยากเข้ามาดูว่าบ้านผมมีอะไร ก็โทรเข้ามาได้ครับ เบอร์เฟซผมชื่อนายไอซ์เจียรประสิทธิ์ ครับหรือ
แล้วเบอร์โทรอะไรครับ
เบอร์โทร 0944414039 ครับ แล้วก็อีกเบอร์ก็ 0851098732 ครับ หรือในนามฟาร์มก็ตีแอนกิ๊กฟาร์มครับ บางน้ำเปรี้ยวฉะเทราครับ
แน่นอนจริงๆนะครับฟาร์มนี้ลุงตุ้ยได้ไปสัมผัสแล้วนะครับน้องตีดูแลลุงตุ้ยดีมากนะครับน่ารักเป็นกันเองพูดคุยแบบสบายๆบ้านๆนะครับรู้บ้างไม่รู้บ้างก็สนุกสนานแต่ที่แน่ๆ ขายได้เงิน จริงครับลุงตุ้ย confirm นะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการเลี้ยงแต่ละวันกันบ้างนะครับว่าเขาให้น้ำให้อาหารอย่างไรกันนะครับไปดูกันครับ เปลี่ยนบ่อยไหมอาหาร
อาหารตอนนี้ไม่บ่อยครับ บางทีก็2 วันบางทีก็3 วันบางทีก็4 วันนะครับแล้วแต่คู่ครับ
แต่น้ำที่นี่เปลี่ยนทุกวันใช้ระบบเป็นน้ำ
น้ำ ผมใช้เป็นระบบหลอดครับหมดคือเติม
ระบบหลอด หมดถึงเติม
ครับแล้วมันไม่ต้องมายุ่งไอ้ตรงที่ว่าเรื่องระบบท้องเสียครับ เรื่องท้องเสียหายห่วงครับ
แล้วเจอปัญหาอะไรบ้างเปล่าในการเลี้ยงเนี่ย
ไม่เจอครับ คือผมเจอส่วนมากก็มี แค่ว่าขี้ติดตูดนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันมาจากอะไรครับอาหารเหรอ
คือตอนนั้นผมเลี้ยงผมให้อาหารลูกไก่ แล้วมันเกิดจากน่าจะเกิดจากการ
เชื้อรานานๆ
เชื้อราครับแบบว่านกมันสัก4 วัน5 วันอะไรเงี้ยแบบ มันเกิดตกตะกอนบ้างเกิดจากเศษอาหารนกอะไรเงี้ย ผมเจอมาแล้วผมก็ได้เปลี่ยนมาได้ประมาณเดือนนึงแล้วแล้วก็ พอมาใช้ลองผสมตัวที่ เฮียโบผมได้ดูในคลิปเฮียโบที่ว่าเฮียโบได้แนะนำอะไรผมเลยเอามาปรับปรุงในฟาร์มผม แล้วก็ได้มาพัฒนาได้มา ปรับปรุงเปลี่ยน ก็ดีขึ้นนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับฟาร์มนี้ครับฟาร์มน้องตีนะครับพูดคุยแบบสบายๆบ้านๆนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ มาโลโก้อ้าวยังไม่ขึ้น ก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ ที่สนับสนุนทีมงานลุงตุ้ยนกสปอร์ต อ้าว โลโก้ไม่ขึ้นอีกแล้วครับ ไม่มีนะครับงั้นลุงตุ้ยขึ้นเลขบัญชีให้นะครับ
โหยหาความรักความเมตตา
อยากจะสนับสนุนลุงตุ้ยก็เลขบัญชีนี้เลยนะครับเราจะได้ตะลุยฟาร์มเยี่ยมชมฟาร์มให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ แล้วตอนต่อไปนะครับ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป
อย่าลืมกดติดตามนะครับเราจะพาไปตะลุยฟาร์มบ้านโป่งนะครับเฮียโบจัมโบ้นะครับว่าจะมีนกแบบไหนการจัดการฟาร์มเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
อาจมีภาพเสียง
ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ลุงตุ้ยแล้วทีมงานนกสปอร์ตด้วยนะครับอ้าวแล้วทีมงานนกสปอร์ตเหลือกี่คนแล้วตอนนี้โอ้นับยังไง1 2 3 4 5เอ้ากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเรื่องราวดีๆจะได้นำเสนอมาให้ชมกันเรื่อยๆแล้วตลอดไปนะครับวันนี้บ๊ายบายครับผม